มึงก็ไปเช่าเอกชนเขาสิไอ้หอก ใครมันจะคำนวณต้นทุนบริหารค่าใช้จ่ายให้มันถูกกับความเป็นจริงมากกว่าเอกชนเพราะเขาแสวงกำไร
ค่ะ
ถูกไหมงบลงทุนบางทีมันก็ไม่ได้เห็นไปทำอะไรก็ไปสร้างตึกสร้างแตกนะ
อืม
ผมจะบอกให้นะว่าราชการแม่งควรหยุดสร้างตึกหน่วยงานราชการได้แล้ว
ค่ะ
มันไม่ควรมีแล้ว
ก็มันเก่าอ่ะ
มึงก็ไปเช่าเอกชนเขาสิไอ้หอก
<laughs>
มึงจะไปสร้างซ้ำกันทำไมเราก็ทรัพยากรร่วมกันมันจะสร้างซ้ำหาพระแสงอะไรเล่า
ถูกใจคุณผู้ชมเนาะแต่ในฐานะของนุ่นที่นั่งตรงนี้ เอาแบบนุ่มๆพาสเทลพาสเทลหน่อย
ไม่ใช่พูดให้ฟังว่า
ค่ะ
อ้าว ตึกอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
เหลือเยอะ แล้วรัฐบาลจะไปสร้างเพิ่ม สร้างทำไม
อืม
สร้างทำไมเออ
ค่ะ มันต้องมีเรื่องที่ต้องใช้ตังค์อีกในอนาคต
คุณไม่ซื้อคุณไม่ซื้อจากเอกชนคุณก็เช่าก็ได้อ่ะใช่ไหมเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเป็นงบลงทุน
ค่ะ อืม
ใครมันจะใครมันจะคำนวณต้นทุนบริหารค่าใช้จ่ายให้มันถูกกับความเป็นจริงมากกว่าเอกชนเพราะเขาแสวงกำไร
ค่ะ
ถูกไหมรัฐบาลทำก็คุณเห็นนะคุณดูรูปทรงที่มันทำตึกของรัฐบาลเห็นไหมเล่า
เห็นแล้ว
คุณเห็นเป็นไงล่ะ
บางที่ก็ทำได้ดี
ส่วนใหญ่นะมีแบบเฉพาะมีแบบของเขาต่างหาก
เนาะ
ต้องทำเหมือนกันไปหมด
ค่ะ
ไม่มีไม่มีอาร์ตเลย
<laughs>